สำหรับคนที่เปิดธุรกิจคาแคร์ล้างรถร้านตัดฟิล์มกองแสงหรือร้านป้ายที่ต้องการต่อยอดธุรกิจที่กำลังเป็นเทรนกระแสในปัจจุบันนี้คือธุรกิจตัดฟิล์มกันรอยรถยนต์เราเป็นผู้นำครบวงจรทั้งขายฟิลม์มสอนผู้ที่ไม่มีความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นมีเครื่องตัดฟิล์มกันรอยขายทุกขนาดหน้ากว้างเตั้งแต่7 4็ดส่เมเมตรราคาส่งคุณภาพสูง แนะนำวิธีการใช้งานทุกขั้นตอนในการเปิดร้านทาธุรกิจฟิล์มกันรลอยทุกขั้นตอนสําหรับมือใหม่และมือเก่าที่สนใจมาเรียนรู้ต่อยอดธุรกิจเดิมของคุณหรือคนที่รักเกี่ยวกับรถต้องการทําธุรกิจด้านนี้เรามีช่างที่ทํางานด้านนี้โดยตรงโดยทํางานมากกว่า10ปีจับมือสอนวิธีการทําไฟล์งานเพื่อนําไปตัดฟิล์มกนรลอยในโปรแกรม color d หรือ ai และมีอุปกรณ์ช่วยในการสแกนแปลงไฟล์เพื่อ,อ ไปใช้งานตัดในโปรแกรมคารลดอและสั่งออกที่เครื่องตัดฟิล์มกันลอยได้โดยตรงมีช่างสอนวิธีการติดติดยังไงไม่ให้มีฟองอากาศสอนทุกขั้นตอนพร้อมสามารถประกอบอาชีพได้เลยครับสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ